น่าทานไหมจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีแซลมอน แซลมอน พี่เกษราย่างแซลมอนนะจ๊ะเพื่อนๆ น่าอร่อยมากหนาตึกเลยเห็นไหม แล้วก็จะมี เห็ดมันปูของเรานี่แหละ เพื่อนๆสงสัยว่าพี่เกษราทานเห็ดมันปู หมดแล้วยังยังจ้า ยังอีกเยอะค่ะ อยู่ในช่องฟรีซนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งเห็นไหมคะ น่าอร่อยไหมมันฝรั่งเอามาเกลียว นี่คืออาหารฝรั่งเนาะทำอาหารแบบฝรั่ง แซลมอนเป็นชิ้นๆ แล้วก็ มันฝรั่ง แบบพิเศษเหมือนกับ มันข้าวบ้านเรา มันข้าวก่ำนะ น่าอร่อยมากเลยอะ เนาะน่าอร่อยจังเลยอะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ butter นี่คือ butter นะเพื่อนๆ butter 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 ใส่ butter ไปผัดให้มันหอมๆเนาะ เห็ดมันปู butter นะจ๊ะ เสร็จแล้วล่ะ นี้เราจะมาแต่ง เราจะมาแต่งเราจะใส่ Italian seasoning อิตาลี Italian seasoning ไป เอาแบบ Italian style today พริกไทยป่น อืม น่าจะอร่อยนะ เข้าไปนี้หน่อยใส่พริกไทยป่นเข้าไป กระเทียมผงนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เราเราแต่งรสนั่นเอง ส่วนนี้ก็คือชีสปลาร้านะคะ ใส่เข้าไป นี่แหละค่ะ แซ่บมากเลย แซ่บฝรั่ง แซ่บฝรั่ง เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่คืออาหารจานเด็ดนะคะ Another fusion food ของพี่เกษรา ผสมผสานหลายๆ เชื้อชาติ เชื้อชาติ ในการทำอาหารนะจ๊ะ นี่แหละจัดจานออกมาแล้วได้ประมาณนี้ แซลมอน แล้วก็ potato เห็ดมันปูนะจ๊ะเพื่อนๆ อร่อยมาก อาหารสไตล์ฝรั่งนะคะอาหารสไตล์ฝรั่งวันนี้เราทำแบบง่ายๆ แซลมอน แซลมอนอาหารสไตล์ฝรั่งจ้ะ มาเลยนะจ๊ะ เห็นไหม นี่แหละคือเขาเรียกว่าเป็น art อย่างหนึ่งในการทำอาหารเพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็จัดให้สวยงามใช่ไหมจ๊ะ ใส่มะนาวไปหนึ่งก็ดูให้มันน่าอร่อยแล้ว เป็นอาหารฟิวชั่น ระหว่าง อิตาลี ไทย เนาะ หอมมากเลย หอมมากเลย